โหส่องภาพล่าสุด แม่น้ำหนึ่ง เจ้าแม่ใบ้หวยเมืองไทยออร่าเจ้าสาวจับมาก จากกรณีที่ก่อนหน้านี้แฟนหนุ่มเจ้าแม่ใบ้หวยเมืองไทยประกาศขอแต่งงาน แม่น้ำหนึ่ง ในวันเกิด อายุ 27 ปี โดยแฟนหนุ่มแม่น้ำหนึ่ง ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ขอบคุณมากครับรักมากนะครับ และจะรักแบบนี้ตลอดไปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปีหน้าเราแต่งงานกันนะครับ และก่อนหน้านี้ แม่น้ำหนึ่ง นั้นก็ได้ปล่อยภาพถ่ายพรีเวดดิ้งกับแฟนหนุ่มครั้งแรก ก่อนแต่งงานใหม่ โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า เวดดิ้ง พร้อมแท็กเฟซบุ๊กแฟนหนุ่ม ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ยินดีว่า สวยมากแม่ ยินดีด้วยค่ะ ยินดีกับพี่ทั้งสองด้วยครับ รอไปงานนะครับ ยินดีด้วยครับ สวยยมวากกกอ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องภาพล่าสุดของ แม่น้ำหนึ่ง เจ้าแม่ใบ้หวยเมืองไทยก่อนแต่งงาน ออร่าเจ้าสาวจับมาก โดยเธอนั้นได้เผยภาพล่าสุดในชุดสุดแซ่บสีแดง ระบุข้อความว่า เวรกรรมไผนอสีได้อีหลาไปเป็นภรรยาลูบหลังผู้ฆ่าให้ยามเมา งานนี้เธอจะสวยออร่าจับขนาดไหนเราไปชมพร้อมกันเลย